กาแฟเข้มหวานมันกลมกล่อมใจน้ำตาลใส่ไว้เพียงแค่หนึ่งช้อนแล้วตักหย่อนครีมเทียมใส่ลงไปน้ำกาแฟนั้นไซส์เททันควันนมข้นหวานสองช้อนพอพูนพนรสละมุนไม่ขกมกลมกล่อมดี นมข้นจืดตามใจเท่าที่มีเพียงแค่นี้ได้กาแฟอร่อยเลย